แอร์ ภัณฑิลาโพสต์ซึ้งบอกรักคุณพ่อ ขอบคุณที่สนับสนุน ถ้าไม่มีพ่อคงไม่มีวันนี้ น่ารักและอบอุ่นจนต้องยิ้มตามเลยทีเดียวสำหรับโมเมนต์บอกรักพ่อ เนื่องในวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2567 ของพิธีกรเซเลบแห่งตกมันบันเทิง แอร์ ภัณฑิลา ที่เลือกหยิบเอาภาพโมเมนต์ระหว่างเจ้าตัว และคุณพ่อคุณแม่ในช่วงต่างๆของชีวิต มาโพสต์บอกรักคุณพ่อ แม้จะไม่ได้บอกต่อหน้า เพราะคุณพ่ออนุญาตคุณลูกหนีเที่ยว แต่อ่านแล้วรับรู้ได้ถึงความรักที่เจ้าตัวมีให้คุณพ่ออย่างเต็มหัวใจ เพราะนอกจากจะบอกรักแล้ว แอร์ยังอ้อนคุณพ่อ แม้ตอนที่เจ้าตัวยังเด็กๆอีกด้วย โดยแอร์ได้โพสต์ภาพสุด cute ของตนเอง กับคุณพ่อผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่าอยากเป็นเด็กตัวเล็กๆของพ่อตลอดไป รักพ่อเท่าโลกรักมากๆ ถ้าไม่มีพ่อที่คอยสนับสนุนคงไม่มีแอร์ในวันนี้ วันพ่อแต่พ่อหนีเที่ยว โทรไปยังไม่รับเลย อยากให้พ่อแข็งแรงมากๆ คอยช่วยลูกๆเลี้ยงหลานกันนะจ๊ะ ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดง และแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ดังกล่าวกันอย่างมากมาย